สวัสดีค่ะ doodoona ในวันนี้ก็จะมาเล่าหนังเรื่องผจญภัยพิทักษ์คริสต์มาสภาค 2 เนื่องจากตอนนี้ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ต้องตามเทรนด์ซะหน่อยนะคะ เปิดเรื่องมาหนังก็ฉายมาที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบลส์นิโคลเขาเนี่ยได้นั่งดูรูปของซานตาคลอสด้วยความเจ็บใจแล้วก็เสียใจ แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีเอลฟ์ตัวหนึ่งเดินเอาเทปบางอย่างมาให้เขา ซึ่งในเทปนั้นก็เป็นวิดีโอของสาวน้อยเคท เขากำลังจะตามหาเคทเพื่อเป็นตั๋วให้เขาเดินทางกลับไปยังขั้วโลกเหนือ ซึ่งเป็นที่ที่ซานตาคลอสอยู่นั่นเอง หนังก็เกริ่นเป็นปมเอาไว้ในตอนต้นนะคะ แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่สาวน้อยเคทกับพี่ชายของเธอที่ชื่อว่าเท็ดดี้ พวกเขามาเที่ยวทะเลกันในช่วงที่กำลังจะถึงวันคริสต์มาสกับครอบครัวของเธอ ซึ่งเคทก็ไม่ได้ชอบใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบ๊อบเป็นคนพาเธอและครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนที่นี่ บ๊อบก็คือชายที่กำลังคบหาดูใจกับแม่ของเคทอยู่ บ๊อบมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าแจ็ค ซึ่งก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเข้าได้ดีกับเคทสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นเคทก็เลยไปขอพรจากซานต้าว่าอยากจะออกไปจากที่นี่ วันรุ่งขึ้นเธอจึงคิดจะกลับไปที่บอสตันขณะที่แม่ของเธอเนี่ยไปเที่ยวกับบ๊อบที่ทูลูม เธอหลอกแจ็คว่าจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ขึ้นรถเพื่อไปที่สนามบิน ระหว่างทางเคทก็รู้ว่าแจ็คเนี่ยแอบขึ้นรถมาด้วย แล้วอยู่ๆคนขับก็โยนเธอแล้วก็แจ็คไปที่อีกฟากฝั่งหนึ่งของโลก นั่นก็คือขั้วโลกเหนือนั่นเอง ซึ่งคนขับที่โยนเคทกับแจ็คเข้าไปก็คือเบลส์นิโคล แล้วหนังเนี่ยก็ตัดฉากมาที่ซานตาคลอสของเรานะคะกำลังไล่ล่าโจล่าอยู่ก็คือแมวคริสต์มาส ระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของเคทแล้วก็แจ็คขอความช่วยเหลือซานต้าของเราเนี่ยก็เลยออกจากเกราะกำบังนะคะ เพื่อมารับตัวเคทแล้วก็แจ็คขึ้นรถไป แล้วก็แน่นอนว่าเบลส์นิเคิลเนี่ยเขาก็ใช้เคทเป็นตัวล่อเพื่อผ่านม่านกำบังเข้ามาในพื้นที่ของซานต้า ซานต้าพาเด็กๆกลับมาที่บ้าน คุณนายคลอสภรรยาของซานต้าก็ช่วยพวกเด็กๆคลายความหนาว แล้วก็พาพวกเขาเนี่ยเดินชมหมู่บ้านซานต้า ซานต้าและคุณนายคลอสพาพวกเด็กๆเดินชมหมู่บ้านของเขา ไม่ว่าจะเป็นร้านผลิตของเล่น ร้านผลิตขนมหวานที่เด็กๆชอบ เพื่อนำไปเป็นของขวัญวันคริสต์มาส ตกเย็นคุณนายคลอสก็ทำอาหารให้พวกเด็กๆทาน ซึ่งอาหารเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะคะ เพราะว่าน่ากินมาก เคทและแจ็คขออยู่ที่หมู่บ้านต่ออีกหน่อย คุณนายคลอสก็เลยส่งพวกเด็กๆเข้านอนแล้วก็เล่านิทานก่อนนอนให้พวกเขาฟัง เธอเล่าเกี่ยวกับประวัติของซานตาคลอสว่าเริ่มต้นจากเซนต์นิโคลัส หัวหน้าบาทหลวงที่ค้นพบความสุขของการให้ กลายเป็นวีรบุรุษของท้องถิ่น แล้วก็เป็นตำนานแพร่ไปไกล แล้วก็กระจายไปถึงเอลฟ์ป่า พวกเอลฟ์เนี่ยเกลียดมนุษย์มาก เพราะว่าสมัยนั้นพวกเอลฟ์ถูกมนุษย์ไล่ล่า เซนต์นิโคลัสเป็นเพียงคนเดียวที่ใช้พลังของดวงดาวเบธเลเฮมได้ เขาจึงใช้พลังแห่งดวงดาวปกป้องพวกเอลฟ์ หลังจากนั้นพวกเอลฟ์ก็ได้เรียกเขาว่าซานตาคลอส ซานตาคลอสก็ได้นำพวกเอลฟ์ไปยังดินแดนที่ไม่มีคนรู้จัก ไปสู่ดินแดนที่ปลอดภัยที่ซึ่งคริสต์มาสจะคงอยู่ได้อย่างแท้จริง นั่นคือขั้วโลกเหนือนั่นเอง แล้วคุณนายซานต้าก็ได้เล่าเรื่องของเบลส์นิเคิลให้พวกเด็กๆฟังต่อ เธอเล่าว่าเบลส์นิเคิลเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆ เธอและซานต้าได้สอนสิ่งต่างๆให้กับเบลส์นิเคิลทั้งการประดิษฐ์ การปรุงน้ำยาต่างๆ พวกเขาทั้ง3คนก็ได้มีช่วงเวลาดีๆมากมาย แต่เมื่อเบลส์นิเคิลเข้าสู่วัยรุ่น เขาก็เปลี่ยนไป เพราะว่าซานต้าเนี่ยไม่มีเวลาให้เขา เนื่องจากซานต้าต้องจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับวันคริสต์มาส จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาละเมิดกฎของพวกเอลฟ์5ข้อ ซึ่งก็คือ อัตตา การโกหก โมโหร้าย อิจฉา แล้วก็เห็นแก่ตัว ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาละเมิดกฎทั้ง5 เขาเนี่ยก็จะถูกสาปแล้วเบลส์นิเคิลเนี่ยก็ได้ละเมิดกฎทั้ง5 เขากลายเป็นสิ่งที่เขาเกลียดมากที่สุด นั่นก็คือมนุษย์นั่นเอง เบลส์นิเคิลได้หนีออกไปจากบ้านแล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ตัดภาพมาที่เบลส์นิเคิลได้วางแผนเพื่อขโมยดวงดาวเบธเลเฮมเพื่อกำจัดวันคริสต์มาสที่เขาเกลียด เขาให้เวร่าแมวคริสต์มาสไปจัดการพวกเรนเดียร์แล้วก็เอาผงที่ทำให้เอลฟ์บ้าคลั่งใส่เข้าไปที่ปืนใหญ่ เวร่าทำร้ายแดชเชอร์ ซานต้าจึงให้คลอสกับแจ็คอยู่รักษาแดชเชอร์ แล้วก็ทำให้เอลฟ์กลับมาเป็นปกติ ส่วนเขาจะไปตุรกีกับเคทเพื่อไปหาดาวดวงใหม่ เมื่อถึงตุรกี ซานต้าก็ขอให้เอลฟ์สร้างดาวเบธเลเฮมดวงใหม่ให้ แต่ก็ดันถูกเบลส์นิเคิลขโมยไปอีก เบลส์นิเคิลทำให้ซานต้าย้อนเวลากลับมาด้วยตัวย้อนเวลา แล้วก็ย้อนไปที่สนามบินบอสตัน จิตวิญญาณคริสต์มาสจึงลดลง ซานต้าบอกกับเคทว่า ถ้าหากจิตวิญญาณคริสต์มาสลดลงจนไม่เหลือ พวกกวางเรนเดียร์ก็จะบินไม่ได้อีกเลย ซานต้าต้องรีบหาถ่านเพื่อประยุกต์ใช้กับเครื่องย้อนเวลาที่เบลส์นิเคิลติดไว้ที่รถซานต้า เนื่องจากกระแสเวลาขาดทำให้รูหนอนจะเปิดอยู่ได้ไม่นาน ถ้าพวกเขาไม่สามารถกลับออกมาก่อนรูหนอนจะปิด พวกเขาก็ต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ซานต้าให้เคทไปซื้อถ่านก้อนเพื่อให้เครื่องย้อนเวลาใช้งานได้ แต่ระหว่างนั้นเคทก็ถูกตำรวจกักตัวไว้ เคทต้องไปอยู่ห้องรักษาความปลอดภัยของสนามบิน เนื่องจากไม่มีตั๋วแล้วก็ไม่มีผู้ปกครอง เขาได้เจอเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เธอเล่าเรื่องครอบครัวของเธอให้เขาฟัง แล้วเขาก็ช่วยเธอหนีออกมาจากห้องควบคุมตัว ก่อนที่พวกเขาจะจากกัน เคทได้ถามชื่อของเด็กหนุ่มคนนั้น เขาบอกว่าเขาเนี่ยชื่อว่าดักเพียส ใช่แล้ว เขาคือพ่อของเคทตอนเป็นเด็กนั่นเอง เคทตกใจพร้อมกับกอดดัก เขาเนี่ยบอกกับเคทว่าคริสต์มาสไม่เกี่ยวกับว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ว่าอยู่กับใครต่างหาก หลังจากที่พวกเขาแยกกันซานต้าและเคทก็เข้าไปในรูหนอนเพื่อแย่งดวงดาวกลับมาจากเบลส์นิเคิลทั้งสองรีบกลับไปยังดินแดนของซานต้าแดชเชอร์ได้กินยาแล้วก็หายจากอาการสาหัส ส่วนเอลฟ์ก็ได้ยาแก้จึงกลับมาเป็นปกติแล้วเช่นกัน เบลส์นิเคิลตามซานต้ามาที่หมู่บ้าน แต่สุดท้ายซานต้าก็ได้ให้ของขวัญกับเขา เขาบอกว่ามันคือของขวัญที่เขาเตรียมไว้ให้เบลส์นิเคิลนานแล้ว นั่นก็คือของเล่นชิ้นแรกที่พวกเขาสร้างด้วยกัน ซานต้าและคุณนายคลอสบอกว่าพวกเขาเนี่ยรักเบลส์นิเคิล แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ารักเสมอมา เมื่อทั้งสองปรับความเข้าใจกันเบลส์นิเคิลก็กลับเป็นเอลฟ์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นซานต้าก็ได้มาส่งเด็กๆที่ชายหาด แล้วทุกคนก็ได้เฉลิมฉลองร้องเพลงในวันคริสต์มาสอย่างมีความสุข ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยหนังเรื่องผจญภัยพิทักษ์คริสต์มาสภาค 2 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye